ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผม TC POK เช่นเดิมนะครับ วันนี้ TC POK มา แกะกล่อง อืม เจ้า แกะกล่อง พัสดุนะครับผมมี หม้อน้ำมาส่งหม้อน้ำสร้างนะอืม เดี๋ยวผมไปดูหม้อน้ำกันครับผมไป
Terrifying, it's terrifying.
นี่ครับผมหน้าตากล่องพัสดุ <laughs> นะฮะ มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับเป็นหม้อน้ำสร้างเนาะ หม้อน้ำสร้างใช้อ้าวปากกาไอ้ไม่ใช่กรรไกร ไกรแกะมาแกะกล่องกันครับผมทุกคน โอ้เดี๋ยวขออนุญาต แกะกล่องเนาะ มาแกะกันเลยดีกว่า วางก่อน มามาแกะกล่องกันเลยครับผม ขออนุญาตใช้มือเดียวเนาะมือเดียวแกะตรงไหนวะเนี่ย อ่ะจากนี้กัน ใช้ กรรไกรครับผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมแกะก่อนนะค่อยมา ถ่ายกันกันถ่ายให้ดูนะฮะ มาครับผมแกะเสร็จแล้วนะนี่ โอ้แพ็คมาดีครับผมเป็น ตัวกันกระแทกเนาะ หม้อน้ำสร้าง ซี วี ครับผมตัวนี้ ไม่แพงนะพันกว่าบาทครับผมทุกคน เดี๋ยวขอดูก่อน ที่ดูก่อนโอ้ โซนิกผมจะสวยแล้วครับทุกคน โอ้ใหญ่จังเอา ไอเนี้ยถุงใหญ่ <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมันความบุบอะเดี๋ยวผมใช้สองมือแป๊บนึง โอ้สวยครับงานสวยมาก ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันงาน งานสวยครับทุกคนโอ้โห ผมไม่มือสั่นเลยครับ งานสวยมากครับทุกคน โอ้โหหม้อน้ำสร้าง ซี บี นะฮะน้ำสร้าง ซี บี ครับดูข้างหน้า รังผึ้งก็สวยอยู่ครับผมทุกคน อือหือดูตะเข็บครับตะเข็บอือ สวยครับ แจ่มเลยทุกคน เบาด้วยนะเบา โอ้สุดยอด อืมสายผมก็สั่งมาแล้วอยู่บ้านนะ โอเค อืมประมาณนี้ครับ โอ้ฝา สั่งจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยฝาญี่ปุ่นวะโอ้ นะฮะ ประมาณนี้คุยก็ซื้อมาแล้วนะฮะ โอ้ดีครับงานดีมากงานของไทยนะครับผมทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหม้อน้ำสร้างนะ เดี๋ยวคลิปที่ไปใส่ดีหม้อน้ำ เดี๋ยวให้ช่างให้ช่างใส่นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการแกะกล่อง หม้อน้ำสร้างนะสั่งมานะพันกว่าบาท โอเคครับผม ก็จะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ TC POK ด้วยนะครับ อย่าลืมกด กระดิ่งให้กับ TC POK ด้วยนะฮะวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ